สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับนะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ติดตามมาตลอด แล้วก็ให้กำลังใจเมย์มาตลอดนะคะ ประทับใจมากๆสุด แล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยนะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าอยากที่จะเรียนนะคะ ดูไพ่กับเมย์เนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์หรือ แอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ จะดูไม่ดูไม่ว่ากันทักมาสอบถามคิวกันก่อนได้นะคะ ส่วนการเรียนนะคะ คอร์สเรียนเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ว่าง 2 ที่สุดท้ายนะคะสำหรับเดือนกุมภานะ โอเคค่ะ มาเริ่มเลยนะ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของความรักของชาวราศีธาตุไฟเนาะ เป็นอย่างไรบ้าง The Thinking Woman นะคะ หมายเลข 47 ว้าว หมายเลข 33 Door to Romance นะ มีโอกาสที่คุณจะ ได้เปิดประตูหัวใจอีกครั้งนะ ชาวราศีธาตุไฟ หมายเลข 20 นะคะ ใต้สำรับไพ่ Envy ให้ระวังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูดีดูมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ ชีวิตคุณอาจจะได้รับ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามา มันก็ยังมีพลังงานของคนที่คอยแอบส่อง แอบมอง แอบอิจฉานะคะ แอบที่จะคอยติดตามชีวิตคุณตลอดนะ เท่าที่เมย์ดูตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะได้มีโอกาสได้เปิดประตูหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสที่ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่คุณชอบ หรือคนที่ตรงสเปค นะคะ หรือว่าอาจจะ เป็นคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้ จะเป็นช่วงเวลาที่มีช่วงเวลาที่โรแมนติกด้วยกัน อาจจะได้ไปเดทกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันเนาะ ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณน่าจะคิดเยอะคิดมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีการวางแผนอนาคต หรืออาจจะมีการวางแผนความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะ ต่อไปค่ะ Regeneration หมายเลข 46 นะคะ Treasure Islands หมายเลข 9 นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 38 To be fair บางคนคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วนะคะ น่าจะมีเรื่องของความไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมนะคะ ไม่ให้ความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมา ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันมันมีโอกาสที่ ความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มาปลูกต้นรักกันใหม่เหมือนตายแล้วฟื้นนะคะ จากที่แบบความรักเหี่ยวแห้งเหี่ยวหายไปตั้งนานนะสำหรับชาวราศีธาตุไฟ คุณจะได้เจอความรักจะได้เหมือนเจอแสงสว่างที่ทำให้ต้นรักนะคะ ของคุณเนี่ยได้ผลิดอกออกผลอีกครั้งหนึ่ง ก็มีโอกาสจะได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าถ้าคุณโสดอยู่คนที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นความรักที่คุณรอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะคะ เป็นรักที่คุณใฝ่ฝัน แล้วบางคนคุณอาจจะถามตัวเองว่าทำไมไม่มาสักที เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักที เมื่อไหร่จะมีความรักที่ดีกับเขาสักที แม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งคนที่คุณรอคอยมานาน อาจจะเป็นความรักที่มาช้าแต่มานะ ช้าแต่ดี ช้าแต่ชัวร์นะคะ จะได้รับความชัดเจนนะคะ จะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์มากขึ้น ในความรักมากขึ้น นะคะ อ่ะโอเค ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ต่อไปเราจะมาดูไพ่ทาโร่นะว่า พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้พลังงานชาวราศีธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ คนถามว่าไพ่ทาโร่กับไพ่ยิปซีต่างกันยังไงคะ เหมือนกันค่ะ <laughs> เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันสำหรับเมย์ไม่มีอะไรต่างกัน แค่ คนไทยจะเรียกว่าไพ่ยิปซีเนาะ ต่างชาติเขาจะว่าไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟ ชีวิตความคิดความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกเนาะ มัน ใต้สำรับเป็นไพ่ สับออกมานะคะ เป็น3ดาบ บางคนคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเลิกลากับใครสักคนหนึ่งนะ เลิกไปแล้วนะคะ มีปัญหากันไปแล้วนะ ช่วงนี้พลังงานใบแรกที่ ดีดออกมาแล้วเมย์รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคุณเลยก็คือควีนถือถ้วย เอ้ย ควีนถือไม้เท้า แล้วดูไพ่2ถ้วย เป็นช่วงที่คุณโฟกัสกับ passion ตัวเอง เป็นช่วงที่คุณโฟกัสกับโอกาสชีวิตตัวเองนะคะ การงานธุรกิจนะ แต่ว่าไพ่2ถ้วยขึ้นมา มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักดีๆ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่ครอง Page of Swords บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ หรือว่าอายุไม่เกิน 25 ปีนะคะ ไพ่ The Devil Page of Wands นะคะ โอเค บางคนมีคนไกลนะคะ ไม่รู้สึกอาจจะเป็นคนไกลที่อาจจะคุยกัน พูดคุยกัน ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีมากกว่า1คนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจนะคะ น่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณแหละ หรือว่าอาจจะอายุไม่เกิน 25 ปี มันเหมือนตอนนี้คุณเองอ่ะยังมีความรู้สึกยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับอดีต อาจจะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆ เป็นความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ได้เคลียร์หรือว่ายังมีปมอะไรในใจที่คุณรู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามออกจากตรงนั้นได้ แต่ดวงคุณเองตอนนี้ดีนะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรัก เจอคนรัก นะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าการ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่คุณคุยอยู่ได้อะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ขยายไพ่ควีนถือไม้เท้าแฮงแมน บางคนคุณแขวนเรื่องความรักไปแล้วนะ แขวนนวมเรื่องความรักไปแล้ว ยอมแพ้ไปแล้ว โฟกัสกับตัวเองมากกว่า โฟกัสกับชีวิตการงานการเงินของตัวเองมากกว่าที่จะ ไปโฟกัสกับเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวมีขอปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค มากกว่าในเรื่องของความรัก โฟกัสกับงานกับเงินมากกว่านะคะ เหมือนบางคนคุณยอมแพ้ไปแล้วล่ะ เรื่องความรักเลิกคิดไปแล้วนะคะ ปลงไปแล้ว <laughs> ขยาย2ถ้วยค่ะ Queen of Pentacles คนคนนี้จะมาพร้อมกับความมั่นคง มาพร้อมกับความชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับเงิน มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์นะ แม้ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ระดับหนึ่งในชีวิตตัวเขาเอง อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ ที่คุณดิวอยู่กันมังกรพฤษภนะคะ หรือว่าก็อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ หรือคนที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ หรือว่าเขาน่าจะมีธาตุดินอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ ขยายไพ่ Page of Swords ค่ะ 2 เหรียญ คุณเองยังมีความกังวลนะในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ยังลังเล บางคนคุณจะต้องเลือกระหว่างคน2คน ไพ่ The Devil ขยายไพ่ Wheel of Fortune ไพ่1ถ้วยว้าว รักเก่ารักใหม่มาหมดเลยนะ <laughs> คนที่ยังไม่จบก็ยังไม่จบนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามาก็รออยู่นะคะ ไพ่ The Strength นะคะ ใต้สำรับ ช่วงนี้คุณมี power ในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์นะ คุณมี power ในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ มีความเข้มแข็งทางจิตใจค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ เมย์มองว่าไพ่ The Devil ขยายไพ่ Wheel of Fortune นะคะ จะเป็นในลักษณะที่ ดวงคุณอะกำลังจะอยู่ในช่วงที่ถ้ามันเคยแย่มันแย่ไปแล้ว คือมันที่สุดอะมันผ่านไปแล้ว มันกำลังจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ความรักจะดีขึ้น อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ อะไรที่มันไม่ชัดเจน ความรักปัญหามือที่3ที่มันมีปัญหากันมาตลอดอะไรเงี้ย เมย์มองว่ามันกำลังจะจบไป คุณจะมีหนทางใหม่ๆ เข้ามาในเรื่องของความรัก อาจจะหมายถึงหนทางแก้ไขความสัมพันธ์ได้ หรือบางคนคุณจะเป็นคนใหม่ๆเลยที่เข้ามา แล้วตัวคุณเองอาจจะต้องได้เลือกใครสักคนหนึ่ง นะคะ ว่าจะเป็นความรักใหม่เลย หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่านะ แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้ The worst is over นะคะ คือที่มันแย่ที่สุดอะมันจบไปแล้วนะ สำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ช่วงนี้ strong มาก เข้มแข็งมากนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่มีอะไรน่าห่วง เข้มแข็งดีนะคะ สุขภาพร่างกายดี ถ้าก่อนหน้านั้นแบบมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหลังจากนี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ สำหรับชาวราศี ธาตุไฟนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่กรณีนะคะ มาดูว่า ตัวเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ชาวราศีธนู เอ้ย ไม่ใช่ชาวราศี อยู่ดีไม่ก็พูดชาวราศีธนูขึ้นมา ชาวราศีธาตุไฟนะคะ จริงๆธนูปีนี้ทั้งปีเนี่ย คุณเองจะดีในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนาะ ซึ่ง ก็ดีนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ เป็นเรือนคู่ครอง ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสจะเลิกเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะ ตัวคุณเองจะโชคดีมากขึ้น ในเรื่องของการงานแล้วก็ความรักนะคะ อันนี้เฉพาะชาวราศีธนูนะที่เมย์พูดไปเมื่อกี้นะคะโอเค มาดูกันว่าคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณดิวอยู่นะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่ Five of Wands บางคนมีการทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากัน มีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้ ไม่เข้าใจกันอยู่นะ เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีความรู้สึกขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ Six of Swords นิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ ไม่ได้คุยกัน The Star เป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อคิดเพื่อทบทวนความสัมพันธ์ เพื่อทบทวนความรู้สึกตัวเอง เขาไม่ได้อยากให้คุณกับเขามีปัญหาแบบนี้ เขาไม่ได้อยากให้คุณกับเขาทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน ชาวราศีพฤษภก็ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Hierophant บางคนเขาอาจจะแก่กว่าคุณได้ 5-6 ปีขึ้นไปเนาะ Three of Swords เขาเสียใจนะ ขึ้นมาบอกว่าเขาเสียใจ ถ้าคนคนนี้คุณกับเขาทะเลาะกันมีปัญหากัน ไม่น่าจะใช่เรื่องมือที่3 แต่น่าจะเป็นความไม่เข้าใจกันอะไรบางสิ่งบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ เมย์มองว่าเขาเองก็อยากที่จะกลับเข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์ กลับเข้ามาเยียวยาความสัมพันธ์ใหม่ ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เมย์ดูอะ ถ้าคุณมีคำถามนะคะ หรือว่างงว่าทำไมเขาแคร์แล้วทำไมเขาเงียบไป ที่เขาเงียบไปอ่ะ เพราะเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาพร้อมหรือยังที่จะ มีใครสักคนหนึ่งแบบจริงจังนะคะ พร้อมหรือยังที่จะสละบางสิ่งบางอย่างในชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต หรือจะพร้อมที่จะดูแลใครหรือยัง เท่าที่เมย์ดูตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับอนาคต เขาคิดเกี่ยวกับความมั่นคง แล้วก็ความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ขยายไพ่5ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ Nine of Wands บางคนเขาเองยังหวงความโสด ยังรักอิสระนะคะ เขาเองยังไม่สามารถที่จะตกลงกับตัวเองได้ว่า จะเอายังไงกับคุณ จะจริงจังกับคุณเลยไหมนะคะ หรือว่า จะเป็นอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งกันแล้วระดับหนึ่ง แต่แค่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันนะคะ แต่ว่ามันมากกว่า มันมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย มันพิเศษกว่านั้น มันพิเศษกว่าแบบ แค่คบกันเล่นๆน่ะ มันก็ไม่ใช่ระดับแบบนั้นนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ มันพัฒนามาถึงจุดที่เขาเองก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป Six of Swords นะคะ Nine of Coins คนคนนี้ยังยึดติดกับความโสดมากๆ ยึดติดกับอิสระของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่แบบว่า มีคนเข้าหาตลอดอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักเนาะ สิมีแบบมีคนยื่นเหรียญมาให้ มีคนยื่นสิ่งดีๆมาให้ มีคน offer อะไรต่างๆมาให้ตลอดเวลา คือเขาไม่ต้องวิ่งหาความรักนะคะ แล้วเขาก็ มีคนเข้าหาเขาตลอดอะไรเงี้ยนะ ขยายไพ่ The Star ค่ะ Six of Cups นะคะ อยากกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ คิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ อยากที่จะกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ ขยายไพ่ The Hierophant Eight of Cups คุณเป็น Ace of Cups นะ ไพ่หนึ่งถ้วย เขาก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย มีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาเราเริ่มต้นความรักกับคุณใหม่แบบ จริงจัง แบบชัดเจน แบบปัง <laughs> ความรักปังมากนะคะ ขยายไพ่3ดาบนะ Four of Cups เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าตัวเขาเองควรที่จะทำดีกว่านี้ ควรที่จะดูแลคุณเองได้ดีกว่านี้ นะคะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้แล้ว แต่สำหรับเป็นไพ่ The World เขาอยากที่จะให้คุณกับเขากลับมาเริ่มต้นกันใหม่แบบ นับหนึ่งกันใหม่เลยนะคะ อยากที่จะให้คุณน่ะลืมเรื่องราวในอดีตซะให้อภัยเขาแล้วแบบ มาเริ่มต้นกันใหม่จริงๆ มาเริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตร่วมกัน มาเริ่ม จับมือแล้วไปด้วยกันคือนับหนึ่งใหม่ อันเนี้ยถ้าคุณทำได้นะคะ คุณยังอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้ คุณให้อภัยเขาได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพอแล้ว คุณไม่อยากที่จะไปต่อแล้ว คุณอยากจะไปเลือกรักใหม่ดีกว่า ไปคนใหม่ๆดีกว่านะคะ ก็คุณก็เลือกได้ คุณก็ทำได้ เพราะเมย์รู้สึกว่าช่วงนี้จักรวาลจะเปิดประตูนะคะ โอกาสในเรื่องของความรักมาให้คุณเลือก ให้คุณตัดสินนะคะ ให้คุณพิจารณาว่าคุณจะเลือกใคร หรือคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเองอะถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องของความรัก สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้นะ สำหรับชาวราศีธาตุไฟช่วงนี้นะคะ อ่ะ โอเค มา ต่อไปมาดูว่า ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะพูดนะคะ หรือบอกอะไรกับคุณนะ ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไร I replay our conversations over and over นะคะ เขาบอกว่าเขาย้อนแชทคุณกับเขาตลอดนะคะ วันนั้นที่คุยอะไรกันไปอะไรเงี้ย เขาก็ยังไม่เคยลืมนะ เขาคิดถึงบทสนทนาของเราตลอดเสมอ I am starting to understand our connection นะคะ เขาเริ่มที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากยิ่งขึ้น I am becoming a better person เขาอยากจะบอกคุณว่าเขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้นนะ Finding out the truth crush me บางคนเขารู้ว่าคุณเองมีคนใหม่ๆเข้ามา มีคนเข้ามาจีบช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์ดูดีเป็นพิเศษแต่งตัวดีนะคะ ชีวิตดีๆ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปแล้วอะไรเงี้ย You don't know how hard it was to let you go เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการปล่อยคุณไป I know I was a distraction from your pains บางคนเขารู้สึกว่าคุณเองก็อาจจะไม่ได้จริงจังกับเขาหรอก คุณเองอาจจะคุยกับเขาเพื่อแบบฆ่าเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย It time for me to heal now เขาบอกว่าเขารู้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้อง heal ตัวเอง heal ความรู้สึกตัวเอง heal ความสัมพันธ์นะคะ เยียวยาตัวเอง เยียวยาความสัมพันธ์เนาะ I lost myself for a little while เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาสูญเสียการเป็นตัวเองไป หรือว่าเหมือนคนแบบไม่รู้ว่าวันนั้นทำไมถึงทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าทำไมวันนั้นถึงพูดแบบนั้นกับคุณอะไรเงี้ย ต่อไป I left when I saw you with someone บางคนเขาเลิกกับคุณไป เพราะเขาคิดว่าคุณเองมีคนอื่นนะคะ I hid who I really am from you เขาบอกว่าเขาซ่อนตัวตนจริงๆ ความรู้สึกจริงๆ จากคุณนะคะ แต่สำหรับ I don't react when people mention you นะคะ เขาบอกเวลาใครถามถึงคุณเขาก็นิ่งอ่ะ เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะ พยายามเก็บอาการแหละคนคนนี้นะ พยายามนิ่งเงียบไม่รู้สึกอะไรเนาะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟในเรื่องของความรัก Recognitions นะคะ Someone from your past is returning to your life คนรักเก่ากลับมานะคะ Worth waiting for divine timing is at work in your love life right now นะคะ แล้วก็ express your love go ahead and make a romantic gesture give your relationship a chance work on your partnership นะคะ soulmate นะคะ yes this is your soulmate ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่คนเก่าๆของคุณมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่คุ้มค่าแก่การรอ มีใครสักคนหนึ่งจะกลับเข้ามาบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ ไพ่อยากที่จะให้คุณให้โอกาสความรัก ให้โอกาสความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะ แต่หนึ่งในนั้นน่ะจะเป็นคนที่เป็น soulmate ของคุณ เป็นคนที่มีคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณน่ะ จะเป็นความรักที่คุณรอคอยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้คุณเลือกเอง คุณตัดสินใจเองนะคะ เป็นความรักที่คุ้มค่าต่อการรอนะจำได้ไหมที่เมย์บอกว่ามันเป็น Treasure Island นะคะ คือมาช้าแต่มาชัวร์มาช้าแต่มานะนะคะ เป็นรักที่คุณรอเลยนะคะใต้สำรับเป็น It is safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of all มันปลอดภัยที่คุณจะรักใคร มันปลอดภัยที่คุณจะมีความรัก มันปลอดภัยที่คุณเองจะให้โอกาสความสัมพันธ์นะคะ โอเค มาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ หมายเลข 27 Spiritual connection นะคะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime เป็นความรู้สึกที่เมย์ได้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคุณกับเขาอะไม่ได้เจอกันเพียงชาตินี้ชาติเดียวคุณเคยเจอกันมาก่อนนะคะ มันไม่ได้การที่คุณกับเขาเจอกันอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสำหรับคุณกับเขา แล้วก็ต่อไปเป็นไพ่หมายเลข 42 นะคะ Rest and relaxation is essential. We all have a fundamental need to take a break นะคะ พักผ่อนนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ไม่จำเป็นจะต้องทำงานเยอะทำงานหนัก ถ้าความรักมันเหนื่อยมากก็พักนะคะ คนเราทุกคนก็จะต้องมีช่วงเบรก มีช่วงพักให้ตัวเองเนาะอ่ะต่อไปนะคะไพ่ the last card นะ มาดูว่าไพ่ Rose Oracle อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟในเรื่องของความรักนะ อยากจะแนะนำอะไรคะ The Thorns นะคะ Protection Boundaries Clear Communications ไพ่บอกว่าถ้าคนคนนี้กลับมานะคะ กุหลาบอ่ะเขาก็ยังต้องมีหนามเพื่อ protect ตัวเองถูกไหม เพื่อป้องกันตัวเอง ดังนั้นตัวคุณเองก็ต้องป้องกันตัวเอง set boundary ให้ชัดเจนนะคะเซตไปเลยว่าอะไรได้ไม่ได้คุยให้ชัดเจนว่าอะไรที่คุณโอเคไม่โอเค ถ้าคุณอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ต่อไป การปกป้องหัวใจตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด การ set boundary การเซตมาตรฐานให้กับความรัก มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันคือการที่คุณเองฝึกที่จะรักตัวเองหรือรักตัวเองได้ดีขึ้น การคุยกันให้เคลียร์ การคุยกันให้ชัดเจนทำให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ toxic นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณในอนาคต แต่ว่าตัวคุณเองจะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะ ชาวราศีธาตุไฟ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย